มันน่าเศร้ามากว่ามาตรฐานเราต่ำลงแล้วสิ่งเดียวที่เอาไปหาเสียงอ่ะ
นะ
มันคือนโยบายคนละครึ่งซึ่งมันเป็น
คนละครึ่ง
tier ต่ำสุดมัน not even tier 3มัน tier 4 tier 5มันเป็นนโยบายเฉพาะหน้า แบบ
แล้วพี่แขก
นโยบายเฉพาะหน้าแบบที่
มีปัญหาคุกคาม
มันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นน่ะ
และตั้งแต่มีไทยรักไทยตั้งแต่ปี 44 เนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งประชาธิปัตย์ใช้หากินมาโดยตลอดก็คือการบอกว่าพรรคไทยรักไทยไล่มาถึงพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยเนี่ยทำแต่ประชานิยม
ครับ อืม
นี่คือสุดยอดของความเป็นประชานิยมแล้วเนี่ย
สุดๆเลย
คุณต้องโหนมากินมันจะต้องแสดงให้เห็นว่า
อืม
อะไรที่คุณด่าแต่ถึงเวลาเนี่ยคุณไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองที่จะออกมาขายได้เลย
อืม
ประชาธิปัตย์คะ
ทั้งที่คุณร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอับจนทางปัญญาขนาดไหนอ่ะ
ทำไม หมอเหรียญทองแน่นหนาถึงคิดว่าประวิตรจะแคร์ข้อท้วงติงของตัวเองคะ <laughs> อยากรู้แค่นี้แหละ
หรอ
ทำไมถึงคิดว่าพลังประชารัฐจะแคร์
อ่า
นะเพราะผมคิดว่าเพราะพลังประชารัฐไม่น่าจะใช่พรรคของ
ความคิดเห็นของคุณหมอเหรียญทอง
hardcore อีกต่อไปนะ
ครับครับ
ผมคิดว่าเขาเป็นพรรคแบบ
อืม
populist
อืม
เ
ที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันพรรคหนึ่งไปแล้วนะ
อาไว้ให้คุณสุเทพขัดใจหมอเหรียญทองค่อยว่ากัน
นะฮะ
อ่ะ คุณสารพจน์สุขศรีเมืองคนนี้มีประเด็นตลอดเลยนะครับเป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐนะครับพูดถึงพลเอกประยุทธ์นะฮะยังครองใจคนใต้ทั้งนายกครม.สสของพรรคก็มีผลงานโดดเด่นโดนใจอันนี้คือไปปราศัยที่จังหวัดชุมพรนะครับก็มีการเลือกตั้งซ่อมที่จะเกิดขึ้นในวันที่16มกราคมนี้นะครับ
บอกว่าเนี่ยผลงานโดนใจมากนะฮะสำหรับชาวใต้โดยเฉพาะเรื่องราคาปาล์มน้ำมันที่สสพลังประชารัฐช่วยกันขับเคลื่อนให้ราคาปาล์มสูงกว่า10
ครับ
บาท
อืม
เดี๋ยวนะฮะ ยุคคุณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่นะฮะและที่พวกคุณออกไปปิดถนนเผารถกันเนี่ยนะฮะ
ฮะ มันยังสูงกว่านี้นะ
ไม่กี่หลากหลายแล้วเหรอ
ครับ
งงเหมือนกันนะ
เออนะฮะเออ
แม่นะฮะ แล้วก็ย้ำนะครับกระแสว่าพลเอกประวิตรก็ได้รับความนิยมมากจากคนใต้เช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้มีป่าป้อม
ก็มี ครับ อืมอืม
fever
อืม
ที่ใจถึงพึ่งได้และมั่นใจว่าทั้งสองที่นั่งเนี่ยได้แน่นอนนะเพราะประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงและยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกถ้าต้องการสสเพิ่ม ก็ให้เลือกเพื่อเพิ่มจำนวนสสให้
ค่ะ
อ่า
รัฐบาลต่อไป
ใช่ครับ
มันน่าสนใจแหละชุมพรน่ะว่าใครจะมาระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐอืม
คือแล้วมันจะเป็นตัวตัดสินชี้ชะตาอนาคตประชาธิปัตย์เลยนะ
อืมอืมนะ
แน่นอนนะเพราะว่า
คือถ้าแขกเป็นประชาธิปัตย์อะแล้วแขกเสียที่นั่งนี้ให้พลังประชารัฐอะคือ เขาเรียกว่าหนาวในอกเลยแหละ
แต่อยากรู้ไงพี่แขกว่าไอ้ข้างในมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า ครับ อืม
เพราะทีแรกเนี่ยมันเหมือนมีสัญญาใจกันว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่ส่งหรอกทนายแดงเนี่ย
อ่า จะไม่ส่งอ่าฮะฮะ
เพราะว่ามีคำสัญญาว่าคุณลูกหมีเนี่ยในการเลือกตั้งคราวหน้าจะย้ายมาอยู่
อ่า ครับ ครับ
พลังประชารัฐ
อืม
แต่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะอะไรมันเข้าไประแคะระคายเข้าหูพลเอกประวิตร
อืม
จนกลับหน้ามือเป็นหลังเท้าภายในวันเดียวแล้ว
ครับ อืม
ส่งทนายแดงลงไปแล้วเท่าที่ดูท่าทีจากการปราศัยเนี่ย
ครับ
พลังประชารัฐหวังชนะจริงนะพี่แขกแพ้ไม่ได้เนี่ย
อืมใช่ ทำเต็มที่เลย
คือแพ้เนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนสสในสภาคือเหมือนศึกศักดิ์ศรีเลยอะ
ใช่
อืมครับผม
ค่ะ
นะฮะและประชาธิปัตย์ยิ่งเนี่ยกระซวกกระซวกอยู่เนี่ยระวังนะ
นะฮะ อ่ะเรื่องของความรวยความจนความมีศักดิ์ศรีความเป็นคนดีเนี่ยนะครับคุณจุรินทร์เอาเรื่องนี้มาปราศัยในการเลือกตั้งซ่อมสสด้วยนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ เอาแค่นี้แล้วกัน
อืม
คุณมีคลิปอันเก่าไหมตอนเลือกตอนหาเสียงปี62อ่ะ คุณจุรินทร์พูดว่ายังไงบนเวทีทุกที่ที่ไป
อ่า
เอาแค่นั้นมาเปิดละฮะแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยคิดดูเอาเองแล้วกันว่าคุณจุรินทร์เนี่ยเป็นคนยังไง
ตัดสินกัน อ่า
แล้วไอ้สิ่งที่พูดกับสิ่งที่แกเป็นเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือไม่แค่นี้ก็พอละฮะ
อ่า สวนทางกันหรือเปล่า
มนุษย์เราเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งฮะ
อืม
อย่าพูดอย่างทำอย่างฮะ
อ่า
มันทุเรศฮะ
ตอนนี้ทีมงานเราค้นหาคลิปนั้นยังไม่ได้แต่ว่ามาฟังคลิปปัจจุบันก่อนนะฮะคือบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ใช่พรรคการเมืองเฉพาะกิจนะแต่ว่าตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งใจรับใช้ประชาชนทั้งประเทศแบบยาวนานยั่งยืนเพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะหนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งมีอำนาจพอคนนั้นพ้นจากอำนาจก็ทิ้งประชาชนและเดินที่เดินตามหลังมานะครับเพราะฉะนั้น
อุ้ย อันนี้พูดถึงพรรคไหนฮะเนี่ยเหมือนหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกว่าจะไม่ร่วมเผด็จการใช่ไหมฮะแต่พอได้สสเข้ามาปั๊บตัวเองเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่ก็ถีบหัวเขาส่งแล้วก็ไปรวมอยู่กับรัฐบาลเลยเนาะ
อ่าฮะ
โอ้มันเลวเนาะ
อ่าฮะ
สัมภเวสีเนาะ
โอ้ฮะ
ทิ้งประชาชนเนาะ
อ่า หัวร้อนสมชื่อจริงๆพี่แขก
นี่มันอะไรเนี่ย พูดอะไรก็เข้าตัวหมดอ่ะ
เรานิ่งเลยเนี่ยนิ่งเลยเนี่ย
พรรคเนี้ย
นิ่งเลยใช่ไหมโอ้นิ่งไปเลยนะฮะ
อะไรเนี่ย แม่
อ่ะไปฟังเสียงคุณจุรินทร์ดีกว่า <laughs> ไม่พูดต่อละ
เพราะคนละครึ่ง มันไม่ใช่นโยบายของพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นตอนไปหาเสียงก่อนเลือกตั้ง รัฐบาลชุดนี้ต่างชุดมีประชาธิปัตย์อยู่ในนั้นด้วยรวมกันแก้ปัญหา แล้วสุดท้ายการลงมติให้ออกพระราชกำหนดกู้เงินเพื่อเอาเงินกู้นั้นมาทำนโยบายคนละครึ่งครับ เพราะฉะนั้นคนละครึ่งจึงไม่ใช้นโยบายพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ถ้าพรรคไหนก็ตามมาแลงว่าเป็นนโยบายพรรคเขาไอ้นี่หลักวิ่งชิงปล้นกลางแดดเลยครับ และพรรคการเมืองที่ยกมือให้กับคนละครึ่งประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองหนึ่งรวมทั้งนายนิพนธ์และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ด้วยพี่น้องครับ แล้วใครก็ตามถ้าอีมาแรงวะถ้าไม่เหลือเขา เขาอีเหลือคนละครึ่ง ตอนแรกผมใส่หัวมันเลิกไม่ได้เพราะเป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกนำห้อมเบอร์หนึ่งวันที่16 มกราคมคนละครึ่งก็ยังอยู่ครับพี่น้องครับ
เลือกประชาธิปัตย์คนละครึ่งยังอยู่
ในการเลือกตั้งคราวหน้าประชาธิปัตย์จะกล้าพูดไหมฮะว่าจะนำนโยบายนี้กลายเป็นนโยบายของพรรคตัวเองในการหาเสียง
โอ้ได้ไหมล่ะ
กล้าปะ
แต่ความสะเทือนใจของแขกตอนนี้ก็คือนโยบายคนละครึ่งอ่ะเป็นเพียงนโยบายเยียวยาความเจ็บปวดบอบช้ำทางเศรษฐกิจชั่วคราว
อืมครับ
จากวิกฤตการรับมือโรคระบาดโควิดของรัฐบาล
อืม
มันไม่ใช่นโยบายที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยหรือสร้างความกินดีอยู่ดีให้ประชาชนเลย
ครับ อืม
แต่ในทุกนโยบายอันเป็นเบี้ยหัวแตกของรัฐบาลน่ะคนละครึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนจับต้องได้มากที่สุด
อืม
ครับ
แล้วมันน่าสะเทือนใจตรงที่ว่า มาตรฐานของคนไทยเราต่ำลงมากนะคะคุณผู้ชม
อืม
เมื่อก่อน นโยบายที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาว่าเป็น masterpiece เนี่ยมันต้องเป็นนโยบายระดับ Public Health Care
อืม
อ่า
Universal Public Health Care 30 บาทรักษาทุกโรค
ครับ
การเปลี่ยนผ่านระบบขนส่งคมนาคมของประเทศไทยแลนด์ 2020 อะไรอย่างเงี้ยที่มัน
อ่
อืม
จะกลายเป็น masterpiece
า อ่า
เกิด legacy ให้กับพรรคการเมืองที่คิดนโยบายนี้ขึ้นมา
อืม
กองทุนหมู่บ้าน OTOP
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีศักดิ์ศรีว่ามันเป็น legacy ของพรรคการเมืองที่คิดนโยบายแบบนี้ออกมาจริงๆหรือ legacy ของคุณบรรหารที่ผลักดันแบบปณีประนอมเจรจาจนมีรัฐธรรมนูญปี 2540 อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
มัน
อืม
น่าเศร้ามากว่ามาตรฐานเราต่ำลงแล้วสิ่งเดียวที่เอาไปหาเสียงเนี่ย
อ่า
นะ
มันคือนโยบายคนละครึ่งซึ่งมันเป็น
คนละครึ่ง
tier ต่ำสุดมัน not even tier 3มัน
อืม
tier 4 tier 5มันเป็นนโยบายเฉพาะหน้า แบบ
แล้วพี่แขก
มีปัญหาปุ๊บทำ
นโยบายเฉพาะหน้าแบบ
อืม
ที่ มันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นน่ะ
และตั้งแต่มีไทยรักไทยตั้งแต่ปี 44 เนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งประชาธิปัตย์ใช้หากินมาโดยตลอดก็คือการบอกว่าพรรคไทยรักไทยไล่มาถึงพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยเนี่ยทำแต่ประชานิยม
ครับ อืม อืม
นี่คือสุดยอดของความเป็นประชานิยมแล้วเนี่ย
สุดๆเลย
คุณต้องโหนมากินมันจะต้องแสดงให้เห็นว่า
อืม
อะไรที่คุณด่าแต่ถึงเวลาเนี่ยคุณไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองที่จะออกมาขายได้เลย
อืม
ประชาธิปัตย์คะ
ทั้งที่คุณร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอับจนทางปัญญาขนาดไหนอ่ะ
คือคุณเอานโยบายเช็ค 2,000 บาทอะ มา หาเสียงอะยังจะมีศักดิ์ศรีกว่าเลยว่าเนี่ยวิกฤตโควิดครั้งเนี้ยผมอะไม่ต้องให้ประชาชนมาลงทะเบียนอะไรหรอก
อืม
อ่า
อ่า
ผมนะจะเอาการแจกเช็คถึงมือทุกประชาชนทุกคนกลับมาเยียวยาประชาชน
อืม
อ๋อ
นี่คือผลงานประชาธิปัตย์เช็คช่วยชาติ
ครับ
2,000 บาทเราทำมาแล้ว
เออเออเออจำได้
อืม
ไม่ต้องเป็นเบี้ยหัวแตกไม่ต้องมาเป็นเปรตขอส่วนบุญ
ครับ อืมต้องไปลงทะเบียน
อืม
ไม่ต้องมาชิงเปรตกัน
กันอยู่ อืมอืม
ไม่ต้องมาเราเที่ยวด้วยกันหรือลงทะเบียนตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองกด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 ระบบล่มกดกดกดระบบล่ม
อ่า
เนี่ยค่ะไอ้สิ่งที่ในอดีต
ครับ
ของประชาธิปัตย์อะเช็คช่วยชาติ 2,000 บาทอะ
อืม อืม
ยังดีกว่าทุกมาตรการเยียวยาของรัฐบาลปัจจุบัน
นี่
อ่า
แต่สิ้นท่าถึงขนาดต้องมาโหนคนละครึ่ง
คนละครึ่งอ่า
นะพี่แขกต่ำตมไม่พอนี่แกยังย้ำอีกนะฮะ ที่มีคนไปทำให้เขวว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้คือการเลือกนายก เพราะถ้าไม่ใช่พรรคจุดจุดจุดบิ๊กตู่จะไม่ได้เป็นนายกนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เลือกตั้งทั่วไป และนายกนะมีแล้วรัฐบาลนะมีแล้วครั้งนี้ไม่มีผลกับการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนายกเพียงแต่จะมีผลคืนที่นั่งคืนความยุติธรรมให้พรรคพลังประชารัฐ
อืม
แปลว่าอะไรฮะ มันไม่มีผล
นายกยังเป็นคนเดิม
ชอบประยุทธ์ใช่ไหมเอานโยบายเดิมใช่ไหม
อ่า
ให้อยู่นะ
อ่าเหมือนเดิม
แต่เลือกให้เลือกประชาธิปัตย์
ครับเป็นการคืนศักดิ์ศรี
มันเศร้าจริงๆ
คืนความยุติธรรมให้พรรคประชาธิปัตย์
พี่แขกมันเศร้าจริงๆขอบอก
เนาะ
อ่าเออนะ
นะ มันเศร้ายิ่งกว่าว่าไอ้52เสียงที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มาจากจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์ที่จะไม่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณก็ไปร่วม แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็ยังจะมาหากินบน popularity ของพลเอกประยุทธ์อีก
อืมอืม
มันไร้น้ำยาขนาดไหนเนี่ย
ครับ อ่ะอีกคนหนึ่งของ
คือ ยุคของคุณอภิสิทธิ์นี่ผมว่าแย่แล้วนะ
เจอยุคนี้นี่
เจอยุคนี้เข้าไปเนี่ย
อืมฮะอืม จัดหนักจริงๆนะฮะอ่ะคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยออกมาบอกแบบนี้เลยนะน่าจะฝากถึงจารย์วิโรจน์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันบอกว่าอย่ามาพูดเลยนะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ทำอะไร
นะ ฮะ
เดี๋ยวโดนตีปากเลยนะ
ทำดิ ก็ผมเห็นคุณไปเที่ยวซื้อกว้านซื้อที่ที่จะนะจนเป็นเรื่องเนี่ยทำมาฮะเห็นอยู่
เขาอ้างแบบนี้ว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีมาแล้ว7คนล่าสุดคือคุณจุรินทร์และ ใน7คนนี้เป็นนายกได้ถึง4คนด้วยกัน มีคุณควงอภัยวงศ์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทคุณชวนหลีกภัยและคุณอภิสิทธิ์นะฮะจากนี้ คุณจุรินทร์ก็จะเป็นนายกคนต่อไปเป็นนายกคนใต้อีกคนของเรา
จ้า
นายกบางโพป่ะ
นะ